สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนคลิปนี้เราก็จะพามาดู เอ้ยมาอัปเดตราคาทุเรียนเนาะ วันตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่ตลาดไทย
ตลาดไทค่ะเห็นป้ายไหม
ตลาดไท ตลาดผลไม้มาดูราคาส่งทุเรียนตลาดไท
ใช่
นะครับผมราคาส่งทุเรียนหมอนทองตลาดไทอยู่ที่เขตปทุมธานีกรุงเทพแหละ
คลองหลวงปทุมธานีค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูว่าราคาส่งของ ปี 66อ่ะ
อืม
ก็ราคาก็จะอยู่ส่งอยู่ที่ไหร่ถ้าเราจะรับทุเรียนจากที่นี่ไปขาย
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปอัปเดตราคาให้ดูกันจ้า
เดี๋ยวเราไปดูกัน ฉายชมบรรยากาศนะครับราคาส่งทุเรียนหมอนทอง ราคาส่งทุเรียนหมอนทอง ของจันทร์ระยองนะครับจะขายส่งอยู่ที่ตลาดไทราคาส่งเท่าไหร่
ใช่
แล้วมีผลไม้อีกมากมายเลย ปลีกส่งอยู่ที่เท่าไหร่ ชอบมาดูทุเรียน
ก็เยอะ
ซื้อกินก็ได้ซื้อไปขายก็ดี
รถเยอะพอสมควรนะ
ถือว่าอยู่เขตกรุงเทพบ้านเราก็จะมารับที่เนี่ยแหละตลาดไทใช่ เยอะแยะมากมาย เนื้อทุเรียนน่าอยู่ทางโน้น
เราไม่รู้ว่าพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปเขาจะมาซื้อไปขายกันมากันกี่โมงแต่ว่าตอนนี้เรามาช่วงบ่าย
ชิดซ้ายเนี่ยนะนี่อะโวคาโด โหมีผลไม้ตามฤดูกาลเยอะนะครับ
ก็คือจะหลากหลายเลยนะที่มันออกช่วงเนี้ยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน
ถ้าทายผิดตรงคนเยอะๆน่าจะเป็นทุเรียน
ทุเรียนเนอะ
<laughs>
เพราะว่าคนเขาจะมุงกันไง
ใช่
ซื้อไปกินก็มีนะที่นี่นะตลาดเนี้ยตลาดไท ที่เราซื้อไปกินซื้อไปขายก็มีนะ
อันนี้ก็เป็นขนุน
ขนม
4 ถุง 150
เขาจะแบ่งเป็นโซนโซนเห็นปะเนี่ยล็อกเนี้ยก็จะเป็นแต่ขนุนล้วนเลย
ขนุน
ขนุนกรอบทุเรียน
มะพร้าวอ่อน อันนี้มันถุงเท่าไหร่
มะพร้าว
เป็นผลไม้ตามฤดูกาลเลย นี่เข้าไปข้างในก็จะลึกๆเลยนะครับ แต่ทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้เมื่อกี้ บรรยากาศรอบๆ
เนี่ยล็อกนี้ก็จะเป็นกระท้อน
กระท้อนส้มโอเยอะเลย
ส้มโอ
ส้มโอเป็นแพ็คก็มีนะ ส้มโอเป็นแพ็ค
สีน่ากินมากเลยอะ
ใช่ เนี่ยเป็นแพ็คบางคนก็มารับไปขายที่นี่แหละ
ส้มโอ
เนี่ย15 บาทเอง แพ็ค15 บาท เพราะช่วงนี้ทุเรียนเยอะสุด เยอะมากนะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาขายกันเท่าไหร่
พี่เขาขาย กัน โลละ100 บาทอะเขามารับ
ใช่ใช่
จากที่นี่ไปขายอะส่งอยู่ราคาเท่าไหร่
แถวบ้านเราอ่ะตอนนี้ก็140 150 160แถวในกรุงเทพทั่วไปอ่ะ
แต่เวลาส่งจริงๆอ่ะแต่ก็ต้องยกเข่งนะ
ใช่ใช่ใช่
เข่งในประมาณ50 โล
50 โล100 โลอันนี้เป็นมะม่วงโซนนี้เป็นมะม่วง
โอ้โหเนี่ยเต็มเลย เนี่ยนี่
มะม่วงอย่างเดียวเลย
ซื้อปีกก็ได้นะเยอะเลย
เนี่ยเห็นไหม
คนก็มาซื้อปีกกันเยอะมะม่วงก็มี
ยกเข่ง8 บาท
โลละ8 บาท ที่เขียนเลข8คือยกลังนะครับโลละ8 บาท
8 บาท 10 บาท ถุงละ20
10 บาท ที่เห็น10 บาทนะคือยกลัง
ยกเข่ง5 บาท ก็คือโลละ
ยกเข่ง5 บาทไปโลละ 5 บาท
5 บาท จริงๆก็อยากซื้อมะม่วงนะแต่ที่บ้านเรามีเยอะแยะ
นี่อ่ะตรงนี้คนเยอะ คนที่ออเยอะๆนะคือทุเรียนแล้วล่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วเห็นข้างหน้าไหม
มีปีกด้วย
เห็นข้างหน้าไหม ทุเรียนแต่อุ้ย ขายปลีกโลละ100
ขายปีกโลละ100
ก็คือสุกแล้วอ่ะ
ซื้อกินได้เลยตัวนี้
หมอนระยอง120
เยอะเลย อันนี้สุกหาม ตอนนี้สุกหามโลอะไร ยกเข่ง
ยกเข่งใช่
อันนี้ยกเข่ง อ๋ออันนี้ซื้อปีก
100
ซื้อปีก100
โลละ100ค่ะทุกคน
โลละ 100 100 เดียว
ชะนีไข่80
ชะนีไข่80ชะนีไข่80ทั้งร้าน100 เดียว80 100 เดียว โอ้ยลูกเล็กส่งอะไรอ่ะ ลูกเล็กก็ส่งอะไรเข่งอะไร อ๋อ75นะครับเบอร์นี้75โลละ75
ยกเข่ง75โอ้ยเนี่ย75 บาท
50 โลประมาณ
เขาเรียกอะไรป๊อกแป๊กเหรอ
ก็ทุเรียนลูกเล็กปอกแป๊ก ส่งอยู่75ไปขายอยู่ประมาณ140
ประมาณเกือบโลได้ไหม
ได้ลูกละโลกว่า
75 บาท
75ข้างในเต็มเลยอ่ะ ใช่ถ้าลูกสวยก็อยู่ประมาณ100
90 บาท
90 บาทน้ำเอาวะ ชะนีเหรอ
กินจนตัวบวมแล้วนะหมอน
หมอนเลยโอ้ยหมอนเว้ย90 บาทเอง
อันนี้ก็คือสุก กินเลย
โอ้ยแม่ค้าพ่อค้าปอกอยู่เลย เอาพ่อน้ำเดี๋ยวค่อยดูนะ โอ้90 บาท90 บาท มาซื้อกินได้เลยนะตลาดไทโล90
ใช่ กินได้กินได้
เดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวขอดูก่อน วนถ้านี้จะส่งอยู่ประมาณ70 บาท 75ตำหนิถ้ามีตำหนิหน่อยก็จะเหลือโล80คือตำหนิแต่ซื้อกินได้
75 90 บาท
เนื้อ90ว้าว เบอร์นี้ส่งอะไรไหมคะ
เบอร์นี้เหรอคะ90 จ้า
90 เหรอ90
ยกเข่ง90 บาท
ขอบคุณมากไหมคะขอบคุณมาก ร้านนี้มาดูเจ๊ตองเจ๊ตองใช่ไหม90 บาท
ใช่ค่ะ
90 บาท
ซื้อไปขาย
ถ้าเบอร์สวยขึ้นมา90จะขายอยู่มา106
ใช่
โอเค ถ้าเบอร์นี้มัน70 กว่าบาท ก็คงจะมาตรฐานทั่วไป
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
อันนี้ลูกใหญ่เลย อ๋อแต่ว่าลูก พี่อย่างนี้โลอะไรเนี่ย
เหลือแค่นี้
หมอน
80
80 บาทแต่ต้องยกเข่ง
ดูภูดิ
80 บาท
<laughs> แค่เม็ดเดียวก็อิ่ม <laughs> อิ่มยันอาทิตย์หนึ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูกัน ไม่อันนี้เขาขายยกเข่ง
ใช่ใช่ใช่ พอสุกท้ายรถ
ขอสุกท้ายรถนะครับผม แล้วไซส์นี้ก็จะประมาณ 80-90 ช่วงนี้
อ่า
อันนี้เบอร์นี้เท่าไหร่ของเราเท่าไหร่ ราคาส่งเท่าไหร่อ่ะ
ขายไปแล้ว
อ๋อขายไปแล้ว ขอสุกท้ายรถขายไปแล้ว ตอนนี้ โอ้โหด้วยครับ
มีแต่ทุเรียนอย่างเดียวเลยอ่ะ
ทุเรียนอย่างเดียวเลยก้านยาวไม่เห็นเลยนะ
หมอนทอง
สุกแกะ
ไม่ตอนนี้ก็น่าจะมีแต่หมอนทองไอ้ชะนียังน้อยเลยชะนีนิดเดียวเอง
จริงๆก็จะมีเบอร์ 2-3 เบอร์ หมอนทองก็จะอยู่ที่ประมาณไม่ถึง100นะ
ใช่
แล้วแต่ขนาดของไซส์แต่ว่าถ้าเห็นลูกแป๊กก็
ก็ไปขายบ้านเราก็100 กว่าบาทอะแหละ
รับไม่ถึง100เอาแล้วกัน
ใช่รับไปไม่ถึง100
ตอนนี้ทุเรียนเยอะด้วยรีบมาเดี๋ยวถ้าทุเรียนมันขาดเนี่ยก็จะราคา
แล้วแต่เราจะเอาลูกขนาดไหนไงมันจะมีหลายขนาดใช่ปะ
ขึ้นลงขึ้นลง ใช่ สุกหาบนะครับส่วนมาก อันนี้สุกหาบ
ขายรถ
สวยๆหมดแล้วมั้ง หมดแถวแล้วจริงๆมันทะลุไปทางนู้นแต่ว่า เราไม่ต้องเดินไปก็ได้เพราะว่า เหมือน
มันก็คือทุเรียนเหมือนกัน
ถ้าเย็นๆกลางคืนก็จะเยอะอีก เอาซื้อไปขายนะครับ จะยกเข่งที่เห็นเข่งอยู่ประมาณ50 โล ใช่ป่ะ
ใช่
เข่งประมาณ50 โล
แต่จริงๆอ่ะถ้าเราแบบซื้อไปกินแต่มีญาติเยอะก็ซื้อไปฝากได้ใช่ไหมก็คือได้ราคาส่งใช่
แล้วก็ เคยซื้อยกเข่งอยู่ใช่
เอาไปแจกบ้านโน้นบ้านนี้อย่างเงี้ยบ้านละลูกสองลูกก็ซื้อเป็นเข่งก็คุ้มเลย
ใช่ เดี๋ยวเบอร์โทรก็มีลองโทรถามมาก็ได้ครับ มันมีหลายไซส์ แต่ว่าถ้าไซส์บล็อกแป๊กก็จะอยู่70 กว่าบาท
75 บาท
ถ้าเกิดว่าไซส์ลูกสวยมาก็ 2 โลกว่าเป็น80 90
ลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เป็น 80 แล้วก็ 95ใช่90 95
แล้วมีลูกสวยเลยก็มีนะ ก็จะมีโลละ100 120ก็มี
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าซื้อปลีกเนี่ยโลละ190 8โลละ 80อะไรเยอะแยะเลย
ก็ ซื้อกินก็คือสุกกินเลยอย่างเงี้ยซื้อกินอ่ะมาซื้อกินได้นะตลาดไท
อ๋อ
90 บาท
แค่นี้90ใช่ไหมที่ขาย อันนี้ทั้งร้าน100ลูกในประมาณ 4-5 โลนะ สุกงามเลย โอ้โหด้วยครับเต็มเลย ไหมครับเบอร์นี้เท่าไหร่อ่ะ
110 บาทจ้ะ
ฮะ
110 บาท
110 บาทโอ้อ๋อนี่เป็นเบอร์สวยใช่ไหม
ใช่เบอร์ตกไซส์85 บาท
เบอร์ถ้าเบอร์ตกไซส์85โอ้ร้านนี้เลยนะเจ๊แตงเนาะ
เบอร์กลาง95
เบอร์กลาง95แล้วถ้าป๊อกแป๊กอะเจ๊
ก็แป๊ก75
ป๊อกแป๊ก75เบอร์กลาง95ถ้าลูกไซส์สวยนี่จะ 110ถ้าตกไซส์นี่85โอ้ร้านนี้ชัดเจน
110
เดี๋ยวลง YouTube นะ
คือ
<laughs> ขอบคุณมากเจ๊ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณครับร้านนี้นะครับเนี่ยเบอร์โทรดูเลยนะ
เทปเขาเทปได้ค่ะพี่ ถ้าเดิมถ้ามีปัญหา
ใช่ มี75 85แล้วก็110ลูกสวยสุด110ถ้าลูกสวยสุด
ลูกแล้วก็ลูกใหญ่ไง3-4 โลได้ไหม
แต่ อ๋ออันนี้มีขายนะ ก็ถ้าเกิดว่า ลูกป๊อกแป๊กก็ได้ที่เขาขายกัน140เนี่ยอยู่ส่งอยู่75เอง กำไรครึ่งต่อครึ่งร้านเมื่อกี้เลยชัดเจน
ไปไหนกันหมดแล้วนะ
อ่ะเอาละโอเค
หมดทุเรียนแล้ว ก็โอเคก็อัปเดตราคาทุเรียนตลาดไทให้แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยว
ก็ตามไปดูตามไปจัดกันได้เลยตลาดไท
ตลาดไทอ่ะตลาดไท
คลองหลวงปทุมธานีค่ะ
ใครสนใจก็ที่จะมารับไปขายต่อในเขตกรุงเทพนะครับผม
ใช่
โลละไม่ถึง100นะครับแต่แล้วแต่ไซส์แต่ขนาด ใครสนใจมาดูเอา
อืม
เราถามให้แล้วคร่าวๆแล้วกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูใหม่ช่วงกลางๆอันนี้ทุเรียนเพิ่งเริ่มได้พักหนึ่ง ช่วงนี้ราคาถูกอยู่เพราะทุเรียนออกมาเยอะใช่ไหม
ใช่คลองหลวงนะคะปทุมธานี
ตลาดไทนะครับมาได้เลยทุเรียนถูก
อืม
ใครอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายทุเรียนก็มารับนี่คือราคาส่งของทุเรียนตลาดไท
เรายังอยากขายทุเรียนเลย
โอเคแค่นี้แหละขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ